ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Slot นะฮะวันนี้จะมารีวิวกับเกมของค่าย PG นะครับมาดูนะฮะว่า เกมนี้ มันสวยยังไงนะมันสวยยังไงแล้ว มันจะได้ยังไงไปรับชมกันได้เลยนะ free spin นะฮะ9ครั้งนะมาดูกันยาวๆนะมาดูกันยาวๆเลยนะ ผมบอกก่อนนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะผมไม่แนะนำให้เล่นนะแต่ใครที่สนใจ หรืออยากเล่น ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะหรือ add นะ add ที่มันกระพริบกระพริบในตัววิดีโอนะฮะ ผมบอกก่อนนะฮะว่าเล่นเล่นได้นะฮะเล่นเล่นได้กำไรวันละนิดวันละหน่อยก็พอแล้วนะฮะ ไม่ต้องมากนะฮะไม่ต้องมาก ขอฝากด้วยนะฮะฝากช่องผมด้วยละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำวิดีโอตัวต่อไปละกันนะ ไปกันยาวๆฮะไปกันยาวๆเป็นไงฮะ ผมบอกว่าภาพนะสวยจริงๆฮะผมว่าภาพสวยนะ พี่ๆน้องๆคิดเหมือนผมเปล่าว่าภาพสวยมากเลย ค่ายนี้ทำออกมาดีฮะ คูณ5โอ้โห300กว่าบาท ไปครับไปกันยาวๆนะฮะไปกันยาวๆเลยนะ ขอฝากอีกทีนะฮะใครที่ ชอบเล่นหรือว่า อยากจะลงทุนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะหรือ add ไลน์มาได้ข้างบนนะเป็น add ไลน์ของทางเว็บเขานะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยละกันนะเพื่อ ให้เป็นกำลังใจให้กับผมละกันนะ ไปกันยาวๆฮะไปกันยาวๆเลยนะ เป็นไงฮะรางวัลรวม 5,500 เลยนะเนี่ยโอ้โห งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ